ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกม Saint Seiya ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ไอ ดี แล้วก็ Password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของ Saint Seiya นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเตือนเพื่อนๆเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ก็เกี่ยวกับตัวของระบบ King Clash นั่นเองนะนะครับ ซึ่งตัวของระบบนี้เนี่ยนะครับ คือต้องบอกว่าถ้าใครที่เริ่มตัวของซีซั่นที่สองแล้วเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งไปรีบสมัครละกันนะนะครับ เพราะว่าตัวของการแข่งขันแบบโปรเนี่ยนะครับ คือมันได้ของที่ค่อนข้างดีมากๆนั่นเองนะนะครับ แล้วคือตัวของเงื่อนไขเนี่ยเขาก็ได้บอกเอาไว้ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเลือกได้โหมดเดียวเท่านั้นนะครับในแต่ละซีซั่นนั่นเอง ซึ่งถ้าตัวของเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับที่เริ่มตัวของซีซั่นที่สองเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งไปรีบสมัครนะครับ เพราะว่าตัวของระยะเวลาในการสรุปผลซีซั่นเนี่ยอีกนานนะครับประมาณ สอง อาทิตย์ได้เลยนะนะครับสิบสาม วันอะไรเงี้ยนะครับก็ยังมีเวลานะครับที่เราจะสมัครตัวของการแข่งขันแบบโปรได้ แต่ว่าถ้าใครนะครับที่ไม่เคยลงตัวของการแข่งขัน Elite เนี่ยนะครับคือจะไม่สามารถสมัครได้นะนะครับเพราะว่าตัวของเงื่อนไขเนี่ยคือเราจำเป็นที่จะต้องมี rank ประวัตินะครับเป็นประวัติการแข่งขันของ Elite นั่นเองนะครับหรือคือทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านตัวของการแข่งขันขั้น Elite มาก่อนนะครับผมอ่าก็คือจะเป็นตัวของสัปดาห์แรกที่ระบบนี้มันเปิดนะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะต้องเล่นกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องไต่ขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวของโกเซนขั้นหนึ่งนะครับถ้าใครที่ไต่ขึ้นมาไม่ถึงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสมัครแบบการแข่งขันแบบโปรได้นั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยคือเราอาจจะต้องระวังเล็กน้อยนั่นเองนะครับถ้าใครที่แบบว่ารีบไปสมัครตัวของการแข่งขัน Elite เนี่ยก็อาจจะเสียตัวของผลประโยชน์ไปได้นั่นเองนะนะครับอย่าไปรีบนั่นเองนะครับก็รออีกอ่าไม่กี่วันนะครับก็จะสมัครได้แล้วนะตรงนี้นะครับอย่างตัวของเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยเปิดมาประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า วันเนี่ยนะครับก็นับไปอีกประมาณไม่กี่วันนะครับก็จะสามารถสมัครตัวของการแข่งขันแบบโปรได้นะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันดีกว่าจริงนะครับนี่เลยนะเขาก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าของรางวัลเนี่ยคือเป็นยังไงนะครับผมก็อาจจะได้ตัวของแต้มอ่าสีทองเนี่ยเยอะกว่านั่นเองนะครับแบบเยอะกว่าแบบปกติอะนะครับถ้าเป็นการแข่งขัน Elite เนี่ยทุกคนจะเก็บตัวของถ้วยตัวเนี้ยได้ค่อนข้างเยอะถูกไหมแต่ว่าถ้าเราไปลงตัวของการแข่งขันแบบโปรเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเก็บตัวของตาสีทองเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะเอามาแลกของในตลาดได้นะครับอ่าประมาณนี้นะอ่ะก็อ่ามีคนถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าเออของในตลาดเนี่ยคือเราจะแลกอะไรดีคุ้มๆนั่นเองนะนะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมแลกอ่าตั๋วสุ่มไปนะครับในสัปดาห์แรกนะนะครับผมเออซึ่งก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆจะแลกอันไหนนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะรีบปั้นตัวของเซย่านะครับซาจิทาเลียสนะครับก็ต้องแลกตัวของเศษมานั่นเองนะนะครับเพราะว่ามันก็ใช้ตัวของแต้มค่อนข้างเยอะนะครับ หกพัน แต้มเลยแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่มั่นใจนะนะครับว่าถ้าเราไปลงตัวของอ่าแข่งขันแบบโปรเนี่ยเราจะได้ตัวของแต้มสีทองเนี่ยมาเยอะไหมนะครับก็อาจจะซื้อได้เลยหรือเปล่านะครับหนึ่งตัวอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือเดี๋ยวก็ต้องรอเวลากันก่อนนะครับประมาณนั้นนะนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าตัวละครของเราหรือว่าทีมของเราเนี่ยขาดอะไรยังไงไปอะไรเงี้ยนะครับก็ซื้ออันนั้นมาแล้วกันนะครับอย่างผมเนี่ยผมต้องการตัวของหินคอร์สใช่ไหมนะครับผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะนะครับในสัปดาห์แรกนะครับซื้อมาประมาณ สองสาม ชิ้นได้มั้งแล้วก็ตัวของอ่าเหรียญสีเทาเนี่ยผมก็ซื้อตัวของแต้มสีทองมาทั้งหมดเลยนะครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้ซื้ออะไรละนะครับซื้อแค่ตัวสุ่มกับอ่าของขาดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ใช้อัพตัวละครนะครับก็ซื้อมาอัพนั่นเองนะครับแค่นั้นเลยนะก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า ไอ ดี ของเราขาดอะไรนั่นเองทีนี้นะครับเราก็มาดูตัวของการแข่งขันแบบขั้นโปรนั่นเองนะว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งตัวของการแข่งขันเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวของ Elite แล้วนะนะครับซึ่งถ้าใครที่เล่น Elite มาเนี่ยก็คืออ่าถ้าตัวของทีมไหนเนี่ยชนะนะครับก็ยังสามารถเล่นได้ต่อถูกไหมนะครับจัดแค่สองทีมนะครับแต่ว่าพอมาเป็นตัวของรูปแบบการแข่งขันแบบโปรเนี่ยนะครับคือเราจำเป็นที่จะต้องจัดเป็นสามทีมแล้วนะแล้วก็ตัวของรูปแบบการเล่นเนี่ยคือจะเป็นทีมหนึ่ง วี เอส ทีมหนึ่งเลยนะครับต่อให้ทีมหนึ่งของเราเนี่ยชนะใช่ไหมนะครับก็ไม่สามารถที่จะเอาไปลงการแข่งขันทีมที่สองต่อได้นั่นเองนะคือมันจะแบ่งแบบนี้เลยนะครับอ่ะทีมสอง วี เอส ทีมสอง ทีมสามคือ วี เอส ทีมสามเลยนะครับแล้วก็คะแนนเนี่ยจะนับก็คือสองในสามนั่นเองนะคนที่ชนะสองแต้มก่อนเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเองนะครับประมาณนั้นแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอ่าเราจำเป็นที่จะต้องอ่ามีตัวของแต้มนะครับของ Elite ก่อนนะครับหรือก็คือเราต้องเล่นตัวของขั้น Elite ก่อนนะครับใครที่แบบไม่ได้เล่นเนี่ยคืออาจจะต้องไปลงตัวของขั้น Elite ก่อนนะครับถึงจะสมัครได้นั่นเองนะนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นการเก็บแต้มอะไรเงี้ยนะครับของซีซั่นแรกอะนะครับที่เราเก็บแต้มกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เมื่อเราอ่าสิ้นสุดซีซั่นใช่ไหมนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลตาม rank ของเรานะครับที่เราสามารถไต่ขึ้นไปได้นะครับประมาณนั้นโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะก็สำหรับตัวของระบบ King Clash นะครับออกมาเตือนเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับใครที่เริ่มตัวของซีซั่นที่สองไปแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปรีบสมัครตัวของการแข่งขัน Elite ละกันนะครับถ้าใครที่อ่าไต่ตัวของ rank เกินตัวของโกเซนไปแล้วเนี่ยนะครับก็ให้รออีกสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไปลงตัวของการแข่งขันแบบโปรนั่นเองนะนะครับเราจะได้ตัวของแต้มที่ดีกว่าของรางวัลที่ดีกว่านั่นเองนะครับก็ถ้าใครที่ถามเข้ามานะครับว่าถ้าผมเลือกไปแล้วเนี่ยคือเราสามารถเลือกใหม่ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะนะครับเพราะว่าตัวของระบบเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าเลือกได้โหมดเดียวเท่านั้นนะครับในแต่ละซีซั่นนะครับหรือก็คือเราจำเป็นที่จะต้องรอให้ตัวของซีซั่นนั้นอ่ะจบไปก่อนนั่นเองนะครับถึงจะเลือกได้ใหม่นั่นเองนะครับประมาณนี้นะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ